สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ <coughs> มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหนูเนาะครับ เป็นหนู สายพันธุ์อยุธยาครับ เป็นหนูชุดที่สั่งเข้ามาตั้งแต่ปีใหม่นะครับ เอามาในไว้ในฟาร์มตั้งแต่ปีใหม่ ตอนนี้ก็น่าสิท้องแล้วล่ะครับ จับเบิ่งแล้วก็ท้องใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณสี่เดือนกว่าๆแล้วครับ สี่เดือน เพราะว่าตอนเอามาก็ <coughs> มันสองเดือนเนาะครับ หนูตัวเมียสองเดือน ตัวผู้สามเดือน นี่คือหนูตัวเมียนะครับ <coughs> เอามาเฮ็ดพันธุ์ <coughs> ไว้ตะไคว่สายเนาะครับ
ดู
ไขว้สายในฟาร์มนะครับ หนูสายพันธุ์นี้ก็ตัวใหญ่ดีครับ ตอนเอามาแรกๆก็ยังบ่ลึงคนเนาะครับ ตื่น ยังบ่เชื่อง แต่ตอนนี้ก็เริ่มเชื่องแล้วล่ะครับ
ลองดูลองดู
<coughs> ก็ท่าเบิ่งผลงานนะครับ เบิ่งลูกๆเขาในอนาคตสิไขว้สายกับ <coughs> สายอื่นเนาะครับ ที่มีอยู่ในฟาร์ม ตอนนี้ก็มีอยู่สี่สายเนาะครับในฟาร์มนี้ ฟาร์มออโต้ฟาร์มนะครับ เป็นหนูสี่สาย มีหนูสายหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ แล้วก็มีสายหนูนานครขวาว แล้วก็สายนรินทร์ฟาร์มนะครับ วี ไอ พี สายนรินทร์ นาแต่น้องชมพู่แล้วครับ แล้วก็มี <coughs> สายนี่แหละครับ สายอยุธยานะครับ เป็นสายที่สี่ที่นำเข้ามาล่าสุดนะครับ ตอนปีใหม่ นี่แหละครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ มื้อนี้ก็มีผู้มาซอยจับนะครับ อ้ายซอยกันเบิ่งซอยกันเลี้ยงนะครับ <coughs> คันเราจับดูแหน่ก็สิเชื่องนะครับหนู เชื่องให้จับให้บายบ่กัดบ่หยังนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเชื่องบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บ่ บ่ทันกล้าจับ
ตัวนั้นละจะกัด
นี่นะครับจอมกวน นี่ครับ สาขามาไล่หนูนะครับ บุญทิ้ง แต่ก็ได้หนูขึ้น ย้อนเล่าสองตัวแล้วครับนี่ หนูออกบ่อนะครับ ได้หนูขึ้นย้อนบุญทิ้งสองตัวแล้ว แต่ซุ่มบ่ได้ก็มีคือกันครับ ตัวใหญ่
มาพี่มาพี่
อย่าโดดหนีเข้าป่าเด้อ <coughs> ก็ยังเป็นมือใหม่เนาะครับ ในการเลี้ยงหนู ฟาร์ม ออโต้ฟาร์ม ก็ เลี้ยงมาสิ ใกล้สิปีหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังถือว่ายังเป็นมือใหม่เนาะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เบิ่งจากในคลิปเพิ่นนะครับ คลิปเพิ่นสอนไว้ใน YouTube ผู้เพิ่นเลี้ยงก่อน <coughs> การแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่นก็แชร์ประสบการณ์ลงเนาะครับ เราก็เข้าไปศึกษาไปเบิ่งเอา เฮ็ดตามเพิ่นแหล้วครับ แนวใดดีก็ เอามาปรับใช้ในฟาร์มเจ้าของ <coughs> ฟาร์มก็สิอยู่หลังบ้านเนาะครับ ใช้พื้นที่ ข้างเล้าล่ะครับ นี่ล่ะครับ ต่อเติมออกมาข้างเล้านะครับ เล้าข้าวก็ ไว้ใต้เล้าใต้หยังนำเนาะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ ภายในฟาร์มก็ มีอยู่บ่ทันถึงห้าสิบดอกครับ มีอยู่ประมาณ สามสิบกว่าบ่อนะครับ นี่ล่ะครับ ก็ขยายไปอีกฝั่งหนึ่งทางนั้น ค่อยขยายไปเรื่อยๆนะครับ ทุนบ่หลาย ช่วงนี้ก็ พอได้ขายไปนำ ขายหนูไปนำก็ขยับขยายซื้อบ่อซื้อหยังไปนำนะครับ <coughs> ระบบน้ำก็ เบิ่งตามเพิ่นล่ะครับ แต่ก็ เฮ็ดไปแหน่ก็ ทุนเบิดก็เทิงใช้กระป๋องเนาะครับ ใช้กระป๋องให้น้ำ ก็มีหลายแบบ มีทั้งจุกหมูเนาะครับ จุกน้ำหมูก็มีเฮ็ด เดี๋ยวสิพาเพิ่งพ่อพันธุ์รุ่นใหม่นะครับ จากคลิปที่แล้ว บอกว่าสิจับพ่อพันธุ์รุ่นใหม่ให้เบิ่งนะครับ <coughs> แม่เวทมาจับซุปนี่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เป็นชุดหนูที่เกิดในฟาร์มนะครับ ชุดลูกที่เกิดในฟาร์ม แล้วก็ขุนมาคัดไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่ละครับ หนูอาจจะถึงเกือบเกือบถึงโลแล้วครับ เพราะว่าสั่งเบิ่งตั้งแต่โดนแล้ว ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ ได้เก้าขีดเกิดวันที่ วันที่สามเดือนสิบสองนะครับ สามเดือนสิบสอง ปีหกสามนะครับ เขียนไว้เขียนผิดนะครับ เขียนปีหกสี่ไว้ <laughs> ปีหกสามบ่แม่น เบิ่งแล้วบ่ บ่แม่นครับ วันที่เกิดบ่แม่นนะครับ ตอนก่อนน่ะผมเอาหนูอีกชุดหนึ่งมาลงไว้นะครับ ถ้าไล่เบิ่งแล้วมัน มันหลายเดือนแล้วครับนี่ชุดก่อนนี่ แต่ชุดนี้ผมเอาสับมาเปลี่ยนลงนะครับ หนูชุดนี้ก็คือสามเดือน สามเดือนกว่าๆนะครับ หนูผูนะครับตัวนี้ น่าจะถึงประมาณโลนึงนะครับ สิใส่เฮ็ดพ่อพันธุ์ในฟาร์มนี่ครับ สายนี้ก็คือเป็นสายมาจากหนูนานครขวาวนะครับ มหาสารคาม สั่งจากอ้ายเพิ่นเข้ามา <coughs> อยู่ในนี้ก็สิมีอยู่ มีอยู่สี่ตัวนะครับ อาจสิมืดแหน่ เพราะว่าบ่ได้เอาไฟมานะครับ <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกหนูนะครับ พาเบิ่งยาวๆเลยมื้อนี้ ไปเบิ่งลูกหนูที่เกิด <coughs> เกิดจากพ่อแม่พันธุ์จากแม่นี่คือเป็นของหนูพุกยักษ์สกลนครครับ เป็นลูกที่เกิดในฟาร์มนี่แหละ แล้วก็พ่อเป็นสายของหนูนานครขวาวนะครับ นี่นะครับ พ่อแม่เขานะครับ สองสีสามสี แต่ ตัวผู้ก็ ดำครับ ให้ลูกชุดแรกนะครับแม่สองแม่ ออกร่วมกันเถอะ สิบเอ็ดโตนะครับร่วมกันแล้ว ขอเบิ่งแหน่ นี่นะครับ กำลังเป็นตาฮักครับ ก็ตัวใหญ่ตัวอ้วนดีนะครับ เอาลงเอา เดี๋ยวตกบ่ กำลังนอนนะครับ มื้อนี้ก็หยุดงานมีโอกาส เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ <coughs> ก็สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปให้นำนะครับ
ตัวจะไฟ
คลิปน้องใหม่ <coughs> มีคำถามมีคำแนะนำอิหยังดีๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ <coughs> อยากให้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องหยังก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ หรือว่าใครสนใจ <coughs> ในสายพันธุ์ ผู้ที่อยู่ใกล้ หรืออยู่ไกลก็ ถามเข้ามาได้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ภายในฟาร์มนะครับก็ยังเฮ็ดยังบ่ทันแล้วเบิดนะครับ ที่เห็นฝา เปิดอยู่นี่ก็คือ สั่งบ่อมาใหม่นะครับ <coughs> ซุมที่ยังบ่ทันมีฝาปิดนะครับ สั่งบ่อมาอีก สิได้แยกหนูลงผสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า <coughs> มีหยัง ใหม่ๆมีหยังดีๆก็สิมาแชร์ประสบการณ์ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเนาะครับ <coughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ